อ่านให้ฟังอ่านไปพร้อมกัน สมอนเนาะ สั่งซื้อไดอารี่ไดอารี่ก็คือสมุดเล่มเล็กๆนะครับ จากร้าน gift shop gift shop ก็คือร้านขายของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยที่มีของหลายๆอย่างเด็กผู้หญิงก็ชอบไปนะฮะ gift shop แห่งหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่า ราคาเล่มละ110บาทโอ้แพงแปลว่ามันอาจจะไม่ใช่เล่มเล็กแล้วอาจจะเป็นไดอารี่แบบจริงจังเล่มใหญ่นะครับ110บาท และให้ทางร้านเนี่ยส่งมาที่ทำงานนะครับ อ๋อแปลว่าซื้อหลายเล่มใช่ไหม ซึ่งต้องเสียค่าส่ง100บาท เสียค่าส่ง100บาท ถ้าเธอจ่ายเงินซื้อไดอารี่ครั้งนี้ไป 1,090 บาท 1,090 บาท จงเขียนตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนไดอารี่และเงินที่จ่าย พร้อมทั้งหา แบบรูปของความสัมพันธ์และหาจำนวนไดอารี่ที่เธอซื้อโดยเขียนสมการประกอบ อันนี้คืออะไรอันนี้คือให้สถานการณ์มาใช่ไหม แล้วให้เราหาสมการออกมาให้เจอ นักเรียนเคยซื้อ ของที่มันมีค่าส่งไหม เคยไหม
ไม่นะส่วนไม่ค่อยได้ซื้อ
อ๋อ
ของออนไลน์อะไรพวกนี้บ้าง
โอเคงั้นครูเล่าให้ฟัง เมื่อวานครูเพิ่งสั่งปลาส้มไป ปลาส้มคือปลาที่เขาหมักกับพวกกระเทียมแล้วก็ข้าวให้มันมีรสเปรี้ยวนะครับคล้ายๆแหนมคล้ายๆไส้กรอกอีสานอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นปลานะครับ คนขายเขาบอกว่า ปลาส้มเนี่ยคู่ละ150บาท มีค่าส่ง50บาท คู่ละ150มีค่าส่ง50แปลว่าถ้าเกิดซื้อ1คู่เสียตังค์เท่าไหร่ครับ
ซื้อหนึ่งคู่
200ถูกป่ะ
แบบ
ถ้าซื้อ2คู่ล่ะ ถ้าซื้อ2คู่ล่ะ
สองคู่ก็400ครับ จะไม่สี่คู่หรือ350
ถูกไหมถ้าซื้อ3คู่ล่ะ
สามคู่ก็เป็น500ครับ
500ด้วยเหตุนี้เวลาที่เราเจอซื้อของแล้วก็แบบมันมีค่าส่งอ่ะเราอยากจะซื้อเยอะขึ้นหน่อยนึงเพื่อที่ให้ค่าส่งมันเป็นยังไงลงต่อชิ้นถูกลง เนื่องจากว่าค่าส่งมันมักจะคงที่นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยครูสามารถเขียนใหม่ได้ว่ามันคือ 3n บวก50เดี๋ยวนะเลข1เกิน มันคือ 3n บวก50มีค่าเท่ากับ ใช่ไหมฮะ มีค่าเท่ากับ คำตอบอะคำตอบในที่นี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ ค่าใช้จ่ายเนาะมีค่าเท่ากับค่าใช้จ่าย โอเคไหมครับ โดยที่ n เนี้ย
ครับ
มันคือค่าอะไรครับมันคืออะไร ราคาของใช่ป่ะ
ครับ
แล้ว50คือค่าอะไร ค่าส่ง เลข3คือจำอะไร
คือจำนวน
ถูกต้อง เห็นไหม นี่คือเราตีความ สมการปลาส้ม ซึ่งเกิดขึ้นจริงเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะสรุปคือสั่งไป3ชุดนะครับ เพื่อที่ประหยัดค่าส่ง โอเคไหม
ครับ
3n บวก50นะเท่ากับค่าใช้จ่าย ทีนี้ย้อนกลับมาดูโจทย์เรา โจทย์เราเป็นสภาพนี้ เพราะนั้นทีนี้เราคิดได้ยัง ราคาเล่มละเท่าไหร่ครับ
ราคาเล่มละ
เดี๋ยวเขียนให้นะ เงินที่จ่ายเท่ากับ
ที่จ่าย 1,090
โอเคไหม เงินที่จ่ายเท่ากับค่าของบวกค่าส่งโอเคไหม
ครับ ครับ
จ่ายไป1090ค่าของเท่าไหร่ครับ
ค่าของ
110 บาท มีกี่ชิ้นครับ คูณจำนวนถูกเป้า
9ชิ้นนะ
ไม่รู้กี่ชิ้นอ่ะคูณจำนวนชิ้นไปก่อน และบวกค่าส่งค่าส่งเท่าไหร่ครับ
ค่าส่ง100ครับ
โอเคไหม เพราะนั้นเราก็แก้สมการอันนี้ได้ นะเราก็แก้สมการอันนี้ได้เราก็ย้าย100มาลบใช่ไหมก็คือ990เท่ากับ110คูณจำนวนเนาะ ถูกไหมฮะ ดังนั้นจำนวนก็จึงเท่ากับ 9 นั่นเอง จบ เมื่อกี้ตอบถูกต้องแล้วนะครับ นะคิดอย่างนี้ นะจำนวนก็คือ 9 นั่นเอง